ครอบครัวคนรักปทุมของพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทุกกระจ่าง เขตสี่นะครับท่านได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวเขตสี่ด้วยคะแนนเสียง หกพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คะแนนด้วยกันถือว่าเป็นคะแนนเสียงที่บริสุทธิ์นะครับที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียววันนี้การจากไปของนายดำรงยิ้มแย้มนั้นสร้างความเศร้าสลดเสียใจให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและผู้ที่เคยร่วม
พี่เดี๋ยวดูหน้ารถผมเลยว่ามีไหมอาวุธในกระเป๋าผมก็ได้ครับมีไหมอาวุธผมกระเป๋าผมใส่เอกสารอย่างเดียวครับ ไม่มีครับมีแอลกอฮอล์ครับ มีแอลกอฮอล์มีแมส ไม่มีครับมีตังมีโทรศัพท์แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวครับดูได้ครับ มาดูหน้ารถได้เลยครับไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรสักอย่างเดียว ขึ้นดูได้เลยครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรครับมีแต่ไมค์ แค่นี้เองครับ อ่า ก็คือที่กลัวเพราะว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์ตามผมตามผมตั้งแต่เทศบาลบ้านกลางอ่ะ ตามมาผมเปิดไฟให้แซงก็ไม่แซงแล้วก็ถ่ายวิดีโอผมตลอดทางเลย คือถ่ายผมตลอดทางผมก็ให้แซงก็ไม่แซง ที่ผมกลัวคือเหมือนเขาก็ถ่ายรูปว่าเป็นจะข่มขู่ผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ วันหลังผมก็เลยให้เพื่อนผมขับรถตามตูด ขับรถตามตูดเพื่อจะคอยดูพฤติกรรมของคนที่มันตามแซงผมตามที่ว่าจะเล่นผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าผมกลัวไงผมขับคนเดียว ผมก็มีลูกเมียเหมือนกันใช่ไหมครอบครัวผมก็ต้องมี แล้วอย่างพี่ดำมันเป็นเหตุที่ว่าที่ผมกลัวเพราะอย่างนี้ไง
ลักลักษณะรถเขาเป็นยังไงพี่
คือรถลักษณะมอเตอร์ไซค์ มีคนซ้อน ป้ายทะเบียนก็ไม่มีไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย แล้วให้แซงก็ไม่แซงอีก มันน่ากลัวมันน่ากลัว
ก็เลยพูดข่มขู่ไปเฉยๆว่า
ใช่ครับผมก็เลยพูดข่มขู่ไปแบบว่าเฮ้ยกูมีปืนนะมึงมาข่มขู่เลยกูกูไม่กลัวนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วคือผมไม่มี มาดูบนรถผมได้เลยว่าผมมีหรือไม่มี
โอเคแล้วยังไงต่อครับเรื่องตำรวจกลับไป
ก็เรื่องตำรวจผมก็ว่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้บ้างเหมือนกันเพื่อป้องกันตัวผมเหมือนกัน ผมก็กลัวผมอะ
จะลงไปลงว่าเรายังไงไม่มีปืน
คือผมจะไปลงว่ามันมีถ้าเกิดผมโดนทำร้ายขึ้นมาอะไรเนี้ย ผมก็จะต้องไปลงบันทึกประจำไว้ว่า คนที่เราทำร้ายผมมันยังไงอะไรยังไง
อ่ะเดี๋ยว
ค่อยนั่น รู้หน้า เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้รู้
ไปแซงให้เห็นหน้ามันก่อนเราจะได้รู้หน้ามัน
พูดไปพี่พูดไป
พูดไปพูดไปปกติ
เดี๋ยวผมจะแซงถ่ายหน้ามันด้วย ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนอ่ะ เปลี่ยนตัวตัวทำเนี่ย พี่แห่เลยพี่แห่เลยพี่พูดเลยเนี่ยตรงนี้ดี
เปิด ตามปกติไม่ต้องกลัวผมโฟโล่
เด็กนักเรียนจะได้รู้ เนี่ยรถเทศบาลไอ้พนักงานเทศบาลเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนได้
ฮะ
เดี๋ยวพี่ปรับเบาะนอนลงไปเอนลงไป เอนลงไป เออเออเอนลงไปมันจะได้ไม่เป็นที่สงสัย เดี๋ยวผมจะบอก
จำไม่ได้นะไอ้ตัวนี้อ้วนเนี่ย เทศบาลเนี่ย เดี๋ยวเวลาเข้าไปแม่งเตรียมตัว ถ้าถ้านอนเดี๋ยวมีอะไรแล้ว ลุกลำบากเข้าใจไหม เข้าใจไหม มันไม่สงสัยเราเราตอนนี้เราจะแซงอย่าแซงรถ
แซงดิ ไม่แซงได้ไงอ่ะ
เราเรา ฮะ
ไม่แซงผมจะถ่ายหน้ามัน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจังหวะ
แจ้งว่าทำบอกว่าให้เขาปกติ
ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆไม่ต้องทำปกติไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไปเรื่อยๆชะลอ
อยู่มันอยู่ท้ายรถใช่ไหมเนี่ยมันบังอยู่
ใช่แจ้งว่าสองคน
อยู่ท้ายรถอยู่อยู่ท้ายรถสองคนไม่ไม่เป็นไรผมประกบไว้นะไม่ไม่ไม่ต้องกลัว
มีอะไรเดี๋ยวผมชนเลย
เออผมผมผมมีอาวุธมาพี่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมชนรถคว่ำเลยอ่ะ
ชนแม่ให้บี้ไปเลย
อ่าชนด้วยยิงแม่งเลยมีปืนไม่ต้องกลัวผมมีปืนอยู่
ผมก็มีอยู่ผมผมขึ้นลำ
อ่าอ่าไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ต้องไปกลัว ไม่เหี้ยนะก็ไปไหนไม่รู้
เนี่ยผมอยากจะแซงขึ้นไปให้เห็นหน้ามัน
เออไปเรื่อยไปเรื่อย
ทำท่าแซงดีไหม เดี๋ยวผมทำท่าแซง
น่า เออเออ
พี่พี่พี่รอถ่ายให้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวผมจะขับแซงสโลว์ขึ้นขึ้นไปแซงมัน
มันได้เห็นพี่เลย
อ่าไม่ไม่ไม่พี่ถือถือดีถือดีๆนะถือตรงนี้ถือตรงนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ อ่าถ่ายหน้ามันไว้ถ่ายหน้าไว้
มองไม่เห็นเลย
โอเค
เอาเดี๋ยวแซงเลยพี่โอ้ย
อ่า บอกวอบอกกันวอบอกเราแซงแล้วผมเลยวอบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแซงมาก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดอีกที
อ่าแซง อ่าผมถ่ายรูปมันไว้
รับรับ
ผมแทงแซงแล้วถ่ายรูปแล้วอัดวิดีโอเรียบร้อยหมดแล้ว
ยังไม่ยอมแซงเลยเนี่ย
อ่าอ่ามันเกาะให้มันเกาะไปเดี๋ยวผมจะเข้าซ้ายแล้วพี่พี่แซง
แล้ว
ไปไปนู่นไปนู่น แล้วเดี๋ยวให้มันแซง เราตบไฟเข้าบ้าน
ก็เรียนเชิญพี่น้อง ที่
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาทำอะไรไอ้เหี้ยมันยิงมันจะเขามีปืนอยู่นะ
มีมี
พี่เล็กอ่ะ
ดำรงยิ้มแย้มอดีตผู้สมัครสอบจ นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ก็ขอให้
อ้าวสวยแล้วมึงไอ้สัตว์หลอนกล้องกูแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์